Yeah.
หนอนแดงมีทั้งปีไหมครับพี่ อันนี้ก็เป็น คำถามที่ลูกเพจถามกันมาเช่นเคยแล้วครับ หนอนแดงแบบกิโลเนี่ยมีไม่ทั้งปีนะครับนะ มีแค่บางช่วงครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ยจะมีนะ แต่ว่า 2 ปีก่อนนั้นก็ไม่มีนะ น้ำเยอะเกินไป คนช้อนไม่ได้ก็ขาดไปนะ 2 ปีที่แล้วเนี่ย คือบางครั้งเนี่ยมันมีครับ แต่ว่ามันมีจำนวนน้อยไม่สามารถที่จะ จำหน่ายได้นะครับนะ เราก็จะไม่ได้ทำครับนะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบแพ็คหลุมเนี่ย ที่ว่าเป็นคล้ายๆกับฟอยล์นะครับนะ แล้วก็แพ็คเป็นคล้ายๆเม็ดยาเนี่ยแบบเนี้ย ส่วนใหญ่จะมีทั้งปีครับ เพราะว่าเป็นการนำเข้าจากจีนนะ เป็นของนำเข้าจากจีน ซึ่งเกรดที่เรา เอามาให้ลูกค้าเนี่ยก็เป็นเกรด A3 นะ A3 ตัวเลยนะครับนะ ใช้ ฆ่าเชื้อด้วย UV นะครับนะ แล้วก็ไม่ใส่ สารกระตุ้นสารเร่งอะไรต่างๆเลยครับนะ เพราะว่ามันเป็นสาเหตุของการที่ปลาเป็นหมันเหมือนกันนะครับนะ พวกสารต่างๆเนี่ยเราก็จะไม่ทำ จะเป็นอะไร เอ้ย จะเป็นหนอนแดงที่ว่าสดๆเลยครับนะ ส่งมาจากจีนครับ ซึ่ง ขั้นตอนการแพ็คนี่ก็ค่อนข้างจะ ซับซ้อนแล้วก็สะอาดนะ แต่ก็แพงอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่ามันแพง แต่ว่าถ้าเกิด เรื่องคุณภาพเนี่ยรับรองเลยครับนะ ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าหนอนแบบแพ็คหลุมเนี่ยมันมีหลายเกรดนะครับนะ มันมีหลายเกรด เกรดถูกๆก็มีครับ แต่เราไม่ได้ใช้ เพราะว่าบางครั้งเขาไม่ได้ฆ่าเชื้อมาครับนะ เราก็ไม่สามารถจะตอบ คำถามได้มั่นใจเวลาลูกค้าถามว่าฆ่าเชื้อหรือยังอะไรประมาณนี้ เขาไม่ได้การันตีมาอย่างพวกซองแดงๆอะไรประมาณนั้นนะซองนะครับ พวกนั้นนะคือถูกครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ เพราะว่ามันไม่ผ่านการฆ่าเชื้อมา ซึ่งหนอนแดงแบบกิโลเป็นถุงซิปที่ผม เอามาให้ลูกค้าใช้อยู่ คือทำเองนะ อันนี้คือทำเองนะ ล้างฆ่าเชื้อเองนะ อันนั้นก็การันตีผมการันตีได้ครับ เป็นหนอนไทย แต่ว่า ข้อเสียคือเขาไม่มีทั้งปีครับ ไม่มีทั้งปี อย่างช่วงเดี๋ยวจะไปปลาย เริ่มจะไปปลายปีเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยมีแล้วครับนะ แล้วก็จะยาวไปเลยครับ ยาวไปจนถึงช่วงฤดูฝนนะครับ ถ้ามันมี น้ำไม่เยอะ น้ำไม่ท่วมจนเกินไป มันก็จะมี แต่เกิดสมมติว่าน้ำปีนั้นมันเยอะจริงๆครับ คนช้อนไม่ได้เนี่ย มันก็จะไม่มี มันก็จะขาดนะ เนี่ย มันเลยทำให้หนอนเนี่ย มันมีราคาแพงมากนะครับนะ ต้องบอกว่าแพงมากนะ ถ้าเกิดใครจะใช้เนี่ย แนะนำช่วงที่ว่ามีเนี่ย ซื้อตุนใส่ตู้เย็นไว้ครับนะ เก็บไว้จนช่วงขาดแคลนครับ แล้วก็ราคามันจะไม่แพงครับนะ ถ้าคุณไปซื้อช่วงตอนที่ว่ามันไม่ค่อยมีอยู่แล้ว แล้วก็ มีคนเอามาขายเนี่ย มันจะแพง มันก็จะแพงปกตินะครับนะ อันนี้ผมก็ไม่โทษเขาหรอกครับ เพราะว่ามันมีจำนวนน้อยครับ แล้วขั้นตอนการทำหนอนเนี่ย ถ้าใคร ทราบเนี่ย จะรู้เลยว่ามันยากมากนะ ต้องไปเอาดินขึ้นมา แล้วต้องเอามาหมก เอามากอง เอามาคัด นะ กว่าจะได้หนอน1กิโลนี่ยากมากนะครับ ต้องใช้คน เยอะมากเลยทีเดียวครับ แล้วก็ขนส่งช่วงนี้มันก็แพงมากด้วยนะครับ ก็หนอนเนี่ยถ้า ใครรู้ว่าต้องใช้เนี่ยช่วงนี้มีจะตุนไว้เลยครับอยู่ได้ครับเก็บตู้เย็นเนี่ย 3-4 เดือนอยู่ได้สบายครับนะแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะให้นานๆเนี่ยซื้อตู้ครับตู้ฝาบนเนี่ยอยู่ได้ ไปเลยครับ6 เดือน 7 เดือนนี้ก็อยู่ได้นะดีกว่าซื้อแบบแพ็คหลุมนะเพราะว่าแพ็คหลุมเนี่ยอย่างที่ทางร้านเราเนี่ย10 แพ็ค แต่ก่อนขายอยู่แพ็คละ20เท่าไหร่25 บาท28 บาทแต่ก่อนนะตอนนี้35 บาทอ่ะ ผมขายตั้งแต่ตอนที่เขาขายกัน3แพ็ค100อ่ะแต่ก่อนผมขายกัน25 บาทนะแต่ตอนเนี้ยมันไม่ได้แล้วคือทางนู้นเขาขึ้นมาครับทางจีนทางผู้ผลิตเขาขึ้นมาเพราะว่าหนอนเขาก็ไม่มีเหมือนกันปัญหาขาดแคลนเหมือนกันครับตอนนี้มันแพ็คก็35นะครับนะนี่คือรวมขนส่งแล้วนะครับนะจากที่เขาส่งมาให้ผมนะครับโอ้โหแพงจัดผมก็ต้องขายราคานั้นครับนะมันเลี่ยงไม่ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะได้ก็ ถ้ามาซื้อที่ฟาร์มเนี่ยก็ได้ราคานั้นเลยแต่ถ้า เป็นแบบถุงซิปเนี่ย ก็ถูกมาครึ่งหนึ่งนะเกินครึ่งครับ ตก100 กว่าบาทอะครับนะมันตกกิโล100 กว่าบาทแต่ถ้าเกิดเป็น แบบแพ็คหลุมนะแพ็คหลุมนี่300อะคิดดูดิกี่ประมาณ2 เท่านะครับนะประมาณนั้นเลยนะครับนะก็ราคาเนี่ยถือว่าต่างกันเยอะก็ลองดูแล้วกันนะครับนะใครรู้ว่าต้องใช้ก็คือจัดไปเลยครับบางร้านเนี่ยเขาก็มีที่แบบถูกๆเพราะว่าเขาอยู่ใกล้แหล่งนะครับแต่ว่าเขาก็มีไม่เยอะ พอหมดแล้วเนี่ยมันถูกใช่ไหม คนหมดแล้วต่อ ให้มีตังค์จะไปซื้อเขาก็ไม่มีของนะครับก็อันนี้ก็ถ้าใครสะดวกแถวไหนใกล้แถวไหนก็ซื้อตุนไว้ครับอันนี้ผมบอกรวมๆเลยนะไม่จำเป็นต้องซื้อร้านผมซื้อร้านอื่นก็ได้แค่บอกว่าหนอนที่เป็นแบบกิโลเนี่ยมันไม่มีทั้งปีมันไม่มีทั้งปีครับใครมีงบมีประมาณมีที่เก็บก็จัดไปนะครับนะโอเคในคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับมีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามไว้ได้เดี๋ยวผมมา ทำคลิปตอบให้แล้วกันครับได้เร็วๆนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยตอบเป็น ข้อความพิมพ์ยาวๆเนี่ยมันงงนะครับนะแล้วก็มันยาวแล้วก็ผมเนี่ยพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเลย <laughs> โอเคนะครับไปแล้วครับ